สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดจตุจักร
เย้
วันนี้เรามาจตุจักรเพราะอะไรคะ
ซื้อปลา
ใช่ จริงๆ ตอนแรกมี3ตัว แต่ว่ามันตายไปแล้ว2ตัวนะคะก็เลย
เขาอยู่เลี้ยงไม่ดีเองอ่ะ
ไม่เกี่ยว อีกตัวหนึ่งก็เลี้ยงได้ เพราะว่ามันไม่แข็งแรงตั้งแต่ที่ร้านอยู่แล้ว วันนี้เราก็เลยจะมาซื้อปลากันนะคะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมาหาปลาเพิ่มที่เขาที่เราซื้อจากร้านนี้ คราวที่เราซื้อแบบว่าแก้มป่องไปอ่ะ
ตอนนี้หมดจะไม่เอาปลาทองแล้วนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ดูปลาอื่นบ้าง
ปลานี้ปลาดำ
ไม่เอา
เดี๋ยวแล้วทำไมครับมาใหม่อ่ะ
ไม่รู้ครับอยากมาด้วย
ครับปลามาด้วยเพื่ออะไรยูซื้อปลาด้วยเหรอ
ไม่รู้
อ่ะไม่ช่วย
ยูเคยเลี้ยงปลาไหม
เคย
อ๋อ
ช่วยไอ้เลือก
รอดไหม
ช่วย
ครับไปเลือกปลาให้เด็กจิ๋วหน่อย
แต่ว่าปลาดำครั้งที่แล้วตายอ่ะ เปลี่ยน
อ๋อเป็นปลาแบบไม่ใช่ปลาทองใช่ไหม เดี๋ยวปลาพาดู
นี่
อันนี้ไม่ได้ลูก
อ้าวทำไมอะคะ
อันนี้มันเป็นพวกปลาหมอสีนะ
คืออะไรอ่ะ
มันไม่น่าหมอลูก
อย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่ปลาตาแดงได้ไหมคะ มันน่ากลัว
หนูชอบอันนี้จริงเหรอ อันนี้เมื่อก่อนเขาเคยฮิตอยู่พักหนึ่งแบบเนี้ย
ปลาปอมป้า
ครับแล้วยูเคยเลี้ยงปลาอะไรอ่ะ
ปลาหางนกยุง
หางนกยูงโอ้ยอ่อนมากอ่อนมาก
ปลาอยู่ใครๆก็เลี้ยงได้เหอะ
หนูเลี้ยงได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
เอาปลาอะไรอ่ะ
เอาไปดูร้านอื่นค่ะ เฮ้ยอยากได้ไฟสีรุ้งอ่ะ
อ๋อไปสิลุงไม่ได้ลูกตู้หนูมันเปลี่ยนไฟไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ปลามาเต่า
ปลา
ปลากระเบน
อยู่ไม่
อยากเลี้ยงอ่ะ
กระเบนน่าสนใจเหมือนกันนะหนูเคยอยากเลี้ยงเหมือนกัน
เฮ้ยอยากเลี้ยงอ่ะ
ดูเลี้ยงไม่ได้หรอก
เฮ้ยเต่าอยากเลี้ยงเต่าอยากเลี้ยงเต่าในน้ำอ่ะ
ปลา เต่าบ้านเรามีแล้ว
อยากเลี้ยงเต่าในน้ำอ่ะ
ไม่เหมาะตู้นั้นมันไม่เหมาะลูก ตู้มันเล็กเกินไป
ตัวลายมากดูสิคะตัวลายเป็น
โหพวกปลาสอดธรรมดาเอามาปลาสอดง่ายๆเลย
คืออะไรอ่ะ
เนี่ยแบบนี้เรียกปลาสอดลูก ไอปลาสีส้มธรรมดาเนี่ยนะ
เนี่ยปลาดำสวย
แล้วก็ปลาเสือสุมาตราลายๆแบบนี้ชอบไหมปลาสุมาตรา
ดูไอ้ปลาสีดำเรียกว่าอะไรอ่ะ
เป็นปลาสอดสอดดำสอดส้มสอดแดง คือแบบนี้ไหมครับนี่หางนกยูงแบบครับมาไหม
อืม
เฮ้ยสวยอ่ะ อันนี้คือหางนกยูงเหรอคะ
ใช่พวกนี้หางนกยูงหมด
ดูไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ น่ารักอ่ะ
หางนกยูงก็สวย
เอาอันนี้ได้ไหมคะ
ได้เจ้าหนู
จะเลี้ยงเรื่องกบปลาทองได้ไหมคะ อ๋อ
เขาบอกการดูแลไม่เหมือนกัน ที่เลี้ยงก็เลี้ยงได้มันมีปลาทองเหลืออยู่ตัวหนึ่งในตู้ แล้วแต่ลูกค้าหนูชอบเหรอชอบหางนกยูงเหรอลูก เพราะปลาทองมีเมือกต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยแต่หางนกยูงอ่ะมันไม่ค่อยเปลี่ยนไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อย หนูชอบไหมล่ะมันก็มีแบบเล่นสีได้ไงหางฟ้าหางเหลืองหางแดง
อ่า ชอบ
ชอบเหรอเอาเลยป่ะ
อันนี้ตายง่ายไหม
หางนกยูงไม่ง่ายหางนกยูงตายยากถามครับสิ
หน้าตายาก
อันนี้
เอาสีไหนบ้าง
แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ก็เป็นพวกเทวดาเหมือนที่หนูชอบอ่ะ
เลี้ยงยากไหมอ่ะ
เทวดาก็ไม่ยากลูก
แต่มันหน้าตาน่ากลัว
มันจะน่ากลัว
น่ากลัวตรงไหน
แต่หางนกยูงก็เหมาะกับหนูลูก
อันนี้ อันนี้เอาอันนี้เอาอันนี้
ให้พี่ตักให้เลยไหม หรืออยากตักเอง ตักเองก็ได้ อันนี้เป็นหางปลา
ยูตักยูไม่ควรจะตักแบบนั้น
ดูหางสวยๆนะลูกดูหางเต็มๆนะหางแหว่งๆไม่เอาได้ขึ้นเลยขึ้นเลยลูก
ไอ้ได้ค่าจ้างไหมอะ
ไม่ได้
อยากได้อันนี้แต่ว่ามันสูงอ่ะ
ให้ครับตักให้มา มานี่มา ให้ครับตักให้พิมพ์หน่อย
ตักได้ตักได้
นั่นอยู่ถือ อันนี้จิ๋วมีกำลังใจให้
อ๋อ
นี่
ค่ะค่ะ
แต่ตัวนั้นก็ได้ตัวนี้สวยหางใหญ่ ปุ๊บขึ้นมาเลยนั่นแหละขึ้นเลยขึ้นเลย
ตัวนี้
ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้เออตัวนั้นแหละ
ที่ไหนวะ
หายไปแล้วหาไม่เจอ
นี่ไง
เออตัวนั้นแหละ
ตัวนั้นหางไม่สวยครับ สวยไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามามาใส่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  นี่
แค่นี้เลย
อยู่ต้องใช้ความเร็ว
มันไม่ได้ เอาถ้วยมาถ้วยมา
ใส่หัวเลยครับ
ไอ้ตักแล้วไอ้ใส่เลยนะ
ตักเลย
เอาถ้วยมาสิ
อันนี้อะไร
เร็ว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 
ลูกหมูตัวนี้สวยดีนะ
เฮ้ย
เฮ้ยใส่มากเลยจิ๋ว
ไม่มีปลา
ใส่จนไม่เห็นอะไรเลยโอเคไหมได้6ตัวไหมครับนับสิ
หก
หกแล้ว
6แล้วแค่นี้นะโอเค เก็บตังทอนดีๆลูก
โอ้ยยอมเด้อ
เก็บตังทอนดี
กระชอนอ๋อตังทอน ไป
ภารกิจดูเสร็จแล้วนะ
ไปกินเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะเราจะมาใส่ปลาแต่ว่าตอนนี้ตู้มันเกินเยียวยาแล้วว่าดูสิบอลลูนเธอขี้พุ่งมาเต็มกระจก
ทำไมต้องชื่อบอลลูน
เอาก็แก้มมันป่องเหมือนเรือบอลลูนไหม
โอ้ยจิ๋วไม่เปลี่ยนน้ำมานานเท่าไหร่แล้วคะ
2 อาทิตย์ค่ะ
โอ
2 อาทิตย์เต็มๆเลยอะ
้
มา
ไปเปลี่ยนก่อนเลยไหมป้าว่า
ครับอยู่พอดี
ฮะฮะ
ครับ
อะไร
ช่วยเปลี่ยนหน่อยเพื่อน
ฮะทำไมต้องไม่มาทำ
เอาก็เป็นผู้ชายอ่ะชอบอวดดีนักไม่ใช่เหรอผู้ชายเนี่ยผู้ชายชอบอวดก็เชิญเปลี่ยนเลยค่ะ
ไอไม่ได้อวดเรื่องปลาซะหน่อย
อวดอะไร
ฮัลโหล ปลาน้อยของเรา
หนูร้อยปลาหางนกยูงเป็นปลาที่เลี้ยงง่ายที่สุดในจักรวาลนี้แล้ว
เวอร์
ในจักรวาลเลย
นี่ถ้าหนูทำมันตายอะคะ
ทีมถ้าอยู่ทำปลาตายได้ไม่รู้จะอยู่จะไอจะพูดว่าอะไรแล้ว
ครับถังน้ำด้วยไปยกถังน้ำมา แข่ง
<laughs>
อะไร
แข่งแกงนะก็ไปยกมาครับไป
เอาอะไร
ถังน้ำ
เดี๋ยวเอาปลาอยู่ไหนอะตักขึ้นมาก่อน
นี่ไงคะ
ไม่ใช่ปลาเก่าอะ
อ๋อนี่
ปลาเก๋า ไม่ใช่ปลากระพงอ่ะ
ไม่ใช่ ปลาตัวเก่า
อ่า
โห
จมูก
อะไรเหรอเดี๋ยวไอจะตักปลาเก่ามาไว้ในนี้แล้วครับยูเปลี่ยนน้ำให้ไอนะ
อ่าฮะ เอาจะเปลี่ยนยังไงอะ
แป๊บนึงไม่ต้องพูดมากเดี๋ยวบอก โอ๊ะปิดไฟก่อนได้ไหมคะ
อืม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมองไม่เห็นปลา อย่าทำหกนะ
ยูอ่ะ
เออบอกตัวเองนี่แหละ ไม่ได้ไม่ได้ ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ ลองเลยฮะ
กินทำไม
มันดิ้นอ่ะ
โอ้โหมันเย็นน่ะ
เอ้าก็มันเป็นอย่างนี้แหละขาด อุ้ยสะอาดเลยดูดิขี้ปิวเลยค่ะเมื่อกี้ <laughs> ขออนุญาตขอโทษนะคะถ้าพูดผิดอุ้ยดูดิเมื่อกี้ขี้ปิวเลยเนี่ยดูครับขัดตรงนี้ขัดตรงนี้ดิตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นไหมขี้ออกเลย
ปวดยัง
ยังค่ะขัดแรงๆมาครับขัดเห็นก้นตู้เลยสิให้ทั่วๆลงมาลงมาอีก
ฮะ
ขยับเข้าไปใกล้ๆตู้สิจะได้เอื้อมได้ ให้ลงไปถึงพื้น มาเดี๋ยวใส่กลางล้างน้ำนะคะ
เดี๋ยวมือไออะ
ใส่เข้าไป ไม่เป็นไรนี่แหละ หูขี้กระดิว มาบีบน้ำออกมาไงไม่รู้จักเหรอ Do you know การล้างน้ำ
ทำไมถึงยังไม่ซื้อตู้ปลาสองอัน โอ้เออเสร็จแล้ว
โอเค นี่นะคะพอมันเสถียรแล้วเราก็
ไอ้วางไว้ไหน
ปล่อยโฟลว์เลยนะคะ
ไอ้
ให้ขี้ปลามันขึ้นนะคะ นี่ล้างออกล้างขี้ปลาออกบีบอีกครับบีบอีกนิดนึง ตาดาตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะครับเทน้ำลงไปเลย
จะเป็นอะไรอีกแล้วเนาะ
แน่อยู่แล้วสิ เทเบาๆนะเดี๋ยวหินมันกระเด็นหมด
ทำไมต้องเป็นคนมาทำอะไรพวกนี้ด้วยเนี่ย
สู้ๆนะคะ เทเบาๆนะ
เออ นี่น้ำกินปะเนี่ย
ใช่น้ำกิน เพราะว่าเราต้องการให้ปลาเรา
โอ้โห
healthy โอ้ยกระเด็นใส่หน้า
ผมทำหน้า
ไปเติมอีกรอบ
ฮะ
อันนี้ไปเติม
มันจะไปเติมเอง เดี๋ยวไม่ช่วยเลย
ไอถือไม่ได้
เรื่องของยู
ก็เรื่องของยูนั่นแหละยูต้องเป็นคนเปลี่ยนให้ไออ่ะ
อ้าวแต่นี่มาปลาใคร
ปลาใครก็ไม่รู้
เออได้เดี๋ยวไปกินเลยนะ
เฮ้ย คนอะไรจะกินปลาทองทุกคนดูไปนะคะ
อะไรไง
ระหว่างครับไปเติมน้ำเดี๋ยวเราจะปล่อยน้องบอลลูนนะคะ น้องบอลลูนกลับบ้าน บ๊ายบาย น่ารักอ่ะเอาปลาใหม่มาปรับสภาพก่อนนะคะโดยการใส่ไปนี่ หนูลูกอย่าตกใจนะลูกนี่ เราต้องแช่ไว้อย่างน้อย10 นาทีนะคะเรามาตั้งชื่อกันดีกว่า สีเหลืองชื่ออะไรดีอ่ะ อย่างสีเหลือง yellow มะม่วง mango มีด อีโต้งั้นชื่ออีโต้ มันซับซ้อนดีเวลาคนถามจะได้บอกไงว่าก็สีเหลือง yellow ตัวนี้ชื่ออีโต้ชอบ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  เขาบอกว่าห้ามอ่ะเอาน้ำในนี้ลงไปในนี้แต่เราต้องเอาน้ำในนี้มาไว้ในนี้นะคะ
ยอมือดวงนะไม่เอาอะไรนะ
Sorry นะลูกมึนหัวไหม ช่วยมาเข้าไป เข้าไป ลอยถุงไว้นะคะ ครับไม่กลัวปลาตายครับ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 มันบี้ครับครับครับไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้า
ปีอะไร
โอ้ยครับอย่าทำปลาตายนะขอร้อง
เอาปลามาตรงนี้หน่อย เอาปลามาตรงนี้หน่อย
มันบี้ครับมันบี้ครับมันบี้อ้าครับครับมันเจ็บไหม ครับอ่ะยังไม่ดูแลปลาไอเลย
เอา
เฮ้ยนี่มันเจ็บเลยมันเจ็บไอ้ครับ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 มันดิ้นมันดิ้นมันดิ้น เฮ้ยยังไม่ดูแลลูกไอเลย เรียบร้อยเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ เย้ตอนนี้ก็สำเร็จเสร็จเรียบร้อยนะคะครับแบกน้ำไปทิ้งด้วยขอบใจมากนะเพื่อนที่วันนี้เปลี่ยนน้ำให้แล้วก็พาไปซื้อปลาทุกคนก็สามารถไปดูแหล่งการซื้อปลาที่จตุจักรจากที่เราไปได้นะคะใครมีผู้ช่วยเปลี่ยนให้เรียกครับครับไม่ต้องการค่าจ้างแค่ให้น้ำกินแก้วหนึ่งก็โอเคแล้วลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายเอาน้ำไปเปลี่ยนเอาน้ำไปเปลี่ยนบ๊ายบายแบกน้ำไปทิ้งเร็ว
ทำเองไม่ไหวแล้ว
อ้าวครับกลับมา
ไม่เอาแล้ว
ไอ้ครับ